อ่ะต่อจากคลิปที่แล้วดนๆมาบ้านทีนึง อันนี้ที่ผมดึงเมื่อกี้ มันดังตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งไล่นก หน้าก็มีสำนีครับหน้าบ่ได้หลาย แต่ว่า ผมว่าซุมื้อนี่สมัยซุมื้อนี่ เฮ็ดแต่พอกินซะ เพราะว่าหยังขายมันบ่ได้ราคา ค่าปุ๋ย ค่ายาค่าหญ้าค่ายาค่าแมง ต้นทุนมันสูง มันสูงกว่าราคามันบ่ไหว นะครับมันไปอยู่ เอาว่าง่ายๆว่ามันเป็น มันเป็นอาชีพที่ รายได้ส่วนหนึ่งมันไปอยู่นำนายทุนเบิด นายทุนก็คือไผก็คือคนขายยาฆ่าหญ้าขายปุ๋ย ขายน้ำมัน เออบอกง่ายๆว่า มันมีอุตสาหกรรมอีกหลายที่เกี่ยวกับการเฮ็ดนา ที่มันดึง อ่ารายได้ ออกไปแต่ว่า มันบ่แม่นเรื่องผิดครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของสมัยนี้ ทุนนิยมถ้าเราบ่ซื้อน้ำมัน เราก็ รถสีข้าวรถไถนาก็ บ่เฮ็ดงานบ่ทำงานบ่ได้ เราบ่ซื้อปุ๋ยบางเทื่อข้าวก็บ่งาม เราบ่ซื้อยาฆ่าหญ้า บางเทื่อหญ้าก็เต็ม เราบ่ซื้อ เอาเว้าง่ายๆว่าบ่ซื้อนั่นบ่ซื้อนี่มันก็ ข้าวมันก็บ่งาม บอกง่ายๆ แล้วก็เฮ็ดแต่พอกินเนาะ ส่วนเงินใช้ก็ไปหาเฮ็ดงานเอามันก็มีอย่างอื่นอยู่มียางพารามีหยังเสริม แต่ข้าวต้นทุนมันสูงครับ เฮ็ดดีบ่ดีเป็นหนี้ นี่คือปัญหาที่ ให้อยากให้ภาพลักษณ์ภาพใหญ่ อยากให้ภาพใหญ่เพิ่นได้แก้ไขก็คือรัฐบาล นะครับเฮ็ดราคาข้าวเฮ็ดราคาสินค้าเกษตรให้มันดีแหน่บ่แม่นว่าแต่ข้าวดอก ราคาสินค้าเกษตรอย่างอื่นยางพารา ผลไม้รากไม้พุ่นล่ะครับ เฮ้ยเนาะ นี่คือชีวิตอีหลีของ ชาวนาชาวนาไทยบ่ว่าอยู่ภาคใด บ่ในกันแท้มีแต่บักหอย นี่แหละครับน้องก็สิ ปลูกกล้วยไปเบิด แม่มาละ โอ้เข้าใจเฮ็ด <laughs> โอ้ยข้างล่างมีน้ำเสียดาย ผมมาอยู่ได้บ่โดน สันเด้อสิได้พากันมากินข้าว ใช่แม่ ฮอดแล้วรถรถผู้ใดน่ะ เอาไว้สูบน้ำบ่ มันสูบได้อยู่บ่ อันหน้าเอาไปฮอดไสแม่ งานที่แม่เฮ็ดหม่องไล่นกไว้นี่บ่ เอาคือบ่ได้เฮ็ดไอ้คู่ไป ฟังนี่ก็ฟังนี่ก็คือในคู่นี่บ่แม่ ตัวนั้นเด้ ไปสุดผุนเลยบ่ โอ้ย น้ำมันดีตัวละแม่ อันนี้บอกงานนี่บอกของเฮานี่บอก งานนี่ครับเพิ่งซื้อใหม่ คนอื่นเพิ่นคือบ่ขุดคลองคือเฮา ผู้ใด บ่ให้น้ำลงหน้าเพิ่น โอ้ยมาสร้างว่าแท้ มันก็สิห้ามน้ำได้ <laughs> โอ้กันน้ำมันเป็นธรรมศาสตร์เนาะ เพิ่นย่านเพิ่นย่านน้ำท่วมเขาบ่ บุญนะครับยามเช้าแม่ก็สิมานี่ล่ะ แม่ก็สิได้มาอยู่กับธรรมศาสตร์แบบนี้ล่ะ อยากให้ ผ้าเบิดหนี้เบิดสินสิมีแห้งอยู่ ไปแล้วแม่ไปแล้ว ซื้อแต่ลอตเตอรี่ก็บ่ถือ จะเป็นสร้าง ก็สิเฮ็ดคลิปนี่ล่ะเบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้อครับ มันบ่มีทางอื่นน่ะสิหาเงินได้เด้ ถ่ายมันชีวิตเจ้าของนี่ล่ะให้เบิ่ง อันนี้ไปสุดเลยบ่แม่ ที่เฮาคือไปสุดที่ตัวพุ่นเลยบ่ สุดโน่น บ่หามันสิเป็นโน่นบ้านแม่นบ่ล่ะ อันนั้นบ้านผู้ใดน่ะ บ้านฝรั่งบ่ เจ้าอยู่อยู่บ่ <laughs> ผู้ใดเสินมาอยู่ ออกมาเฝ้าให้ เขาสาวฝรั่งไปอยู่ภูเก็ต โอ้เพิ่นก็มาเฮ็ดบ้านไว้เนาะยามมาอันนี้สาเฮาบ่ โอ้ย มันมีน้ำเบิดปีอยู่แม่ มีอยู่เบิดปีอะเนาะ โอ้ยมันดีแต่ตัวแม่แบบนี้แม่ ถ้าบ่มีหนี้ก็สิใครอยู่ดอก ฮะ
อืมอยู่ม่วนเด้อบ่มีเนาะ
มันงามแล้ว
แม่นบ่
อันนี้ก็ไปสุดหันเลยบ่
เอออยู่โน่น
โอ้สาก็มี มันก็มีเบิดทุกอย่างแหละ ไปเดี๋ยวสิได้ เพิ่นนัดละ
เลี้ยงของ
มื้อหลังดอกสิมาหลายๆมื้อดอกพามาเบิดทุกคน
เดือนหน้า เดือนหน้าบ่ลูกหลาน
เดินหน้าแม่เดินหน้า นี่พาแม่แม่พามาเบิ่งหน้า อยู่ติดวัด <laughs> น้ำผู้ น้ำมีโผมีเผาอะไร ไงกลุ่มอยู่นี่นะครับ นี่ลุงลุงก็อยู่ คือบอกง่ายๆว่าหน้านี่ติดเบิด นี่แหละครับหน้า บ้านมีสื่อหน้าหน้าวัด คลิปนี้ไว้สำนี้ครับเดี๋ยวฝาก เดี๋ยวมารอบหน้าผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ฝากเบิ่งคลิปฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ